สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้คือลำดับอนุกรมนะคะ ลำดับอนุกรมก็คือที่เขาจะเหมือนมีเลขข้างหน้ามาให้เราแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดูว่าเลขถัดไปเนี่ยควรที่จะเป็นเลขอะไรนะคะ ข้อนี้ถ้าสังเกตนะ มันจะเป็น 2 ชุดซ้อนกันอยู่ในข้อนี้นะคะ ก็ 2 ชุดยังไงใช่ไหม ก็จะเห็นว่า 38 35 32 อันนี้เกี่ยวข้องกันนะคะ 38 ไป 35 เนี่ยก็คือลบไป 3 35 ไป 32 ลบไปอีก 3 ดังนั้น 32 ไปต่อไปเนี่ยก็ต้องลบอีก 3 32 ลบ 3 ได้เท่ากับ 29 นะคะ ข้อนี้ตอบ 29 ค่ะ แล้วมันซ้อน 2 ชุดยังไงนะคะ ก็สังเกตดูเนาะ ก็คือนี่ค่ะ 24 ไป 21 21 ไป 18 นะคะ 24 ไป 21 ลบไป 3 21 ไป 18 ลบไป 3 ดังนั้นเนี่ย ไอ้ถัดไป ถัดจาก 29 ตรงนี้เนี่ย ก็คือต้องลบไปอีก 3 ก็คือ 18 ลบ 3 ได้ 15 นะคะ ถ้าเขาถาม 2 ตัวก็ตอบ 29 กับ 15 นั่นเองค่ะ แต่ทีนี้เวลาทำนะคะ ก็อาจจะมีคนที่ทำช้าเพราะว่ามัวแต่ไปคิดว่า 38 24 35 มันสัมพันธ์กันยังไงใช่ไหมคะ เวลาเราทำเลขลำดับอนุกรมเนี่ย เราไม่ได้มองแค่เลขที่มันติดกัน เราอาจจะมองข้ามไปแบบนี้ได้เหมือนกัน อาจจะมองข้ามไปตัวหนึ่งสองตัวได้เลยนะคะ แล้วแต่ชุดของข้อสอบเนาะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณที่ร่วมกันตอบคำถามมานะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ